ไทยโพสต์ได้รายงานเบื้องหลังการถอย ของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรเอาไว้ บอกเบื้องหลังยกธงขาวบ่อนกาสิโนแค่ตั้งหลัก แต่ยังไม่ถอยครับ เนื้อความบอกว่าเมื่อรัฐบาลแค่เลื่อนการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรจากที่กำหนดไว้ในวันนี้วันพุธที่ 9 เมษายนเลื่อนไปก่อนโดยไม่ได้มีการประกาศถอนร่างพระราชบัญญัติกาสิโนออกจากระเบียบวาระการประชุมของสภาผู้แทนราษฎร ปล่อยให้ค้างไว้ ทำให้ฝ่ายที่ต่อต้านคัดค้านไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติกาสิโน ก็ยังวางใจรัฐบาลไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะเกรงจะใช้วิธีสับขาหลอก คือเมื่อเปิดประชุมสภาสมัยหน้าในเดือนกรกฎาคม 2568 อาจจะฉวยจังหวะที่ประชาชนเผลอที่กลุ่มต่อต้านไม่ทันตั้งหลักก็จะลักไก่สั่งการวิปรัฐบาลให้เสนอในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนำร่างพระราชบัญญัติกาสิโนนี้ขึ้นมาพิจารณาทันทีในจังหวะที่หลายคนยังไม่ทันตั้งตัว เหมือนช่วงที่ผ่านมา1 สัปดาห์ที่ทุกภาคส่วนของสังคมพร้อมใจกันออกมาต่อต้านไม่เอากาสิโนอย่างพร้อมเพรียงกันจนรัฐบาลถึงกับต้องถอยกรูดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแผนการของรัฐบาลนั้น ไทยโพสต์บอกว่าถ้าจะลักไก่ผลักดันร่างพระราชบัญญัติกาสิโนช่วงประชาชนไม่ทันตั้งตัวตั้งหลักเป็นเรื่องที่ทำได้ครับเพราะว่าตอนนี้ ร่างกฎหมายฉบับนี้ได้รับการบรรจุเป็นระเบียบวาระการประชุมสภาเรียบร้อยแล้ว นั่นแปลว่าสภาสามารถหยิบยกขึ้นมาพิจารณาได้ตลอดเวลาในช่วง2 ปีของอายุสภาที่เหลือ โดยจะเริ่มในวาระการประชุมหน้าก็คือเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ซึ่งมีโอกาส ที่เขาจะหยิบขึ้นมาอย่างแน่นอน โดยสันดานแล้วเขาสามารถลักไก่ ลักหลับ ทำได้ทุกอย่างแล้วครับเพราะเขาเคยทำมาแล้ว แต่ตอนนี้เมื่อเห็นว่าสถานการณ์มันไม่สามารถเข็นต่อไหวเพราะขืนเข็นไปก็ปะทะกับประชาชนทุกหมู่เหล่าเลยจริงๆ ประชาชนที่เป็นตัวแทนศาสนิกชนในกลุ่มศาสนาต่างๆล้วนออกมายืนประจันหน้ากับรัฐบาลไม่เอากาสิโน ประชาชนที่เป็นนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติอดีตสว ก็ออกมาแสดงจุดยืนอย่างแข็งขันไม่เอากาสิโน รัฐบาลเห็นท่าไม่ดีแล้วเว้ย ลูกกูก็ไม่ได้ฉลาดปราดเปรื่องอะไร จะเอาเรื่องกาสิโนมาสร้างศัตรู10 ทิศ ในเวลานี้ทำไม ดังนั้นเมื่อเข็นต่อไม่ไหว ก็พักไว้ก่อนครับ ยอมเสียหน้าสั่งการ เอาเรื่องอื่นขึ้นพิจารณาก่อน แต่หลังจากนี้ต้องรอดูนะครับว่าภาคประชาชนและกลุ่มองค์กรต่างๆจะปรับกระบวนยุทธในการต่อต้านคัดค้านและจับตาดูรัฐบาลนี้อย่างไร เพราะในช่วงปิดสมัยประชุมประมาณ2 เดือนเมื่อไม่มีประเด็นเรื่องกาสิโนก็จะทำให้ฝ่ายคัดค้านโดยเฉพาะกลุ่มคปท.กองทัพธรรมที่ปักหลักชุมนุมที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ข้างทำเนียบรัฐบาล ย่อมไม่มีประเด็นในการเคลื่อนไหวเป็นเวลาร่วมๆ2 เดือน อาจทำให้ต้องปรับแผนในการเคลื่อนไหวเพื่อสะสมกำลังและเตรียมพร้อม หลังเปิดสภาในเดือนกรกฎาคม เพื่อเฝ้าติดตามว่าจะมีการสั่งการให้สภาหยิบกฎหมายกาสิโนขึ้นมาพิจารณาวันไหน เบื้องต้นท่าทีของฝ่ายต่อต้านคัดค้านกาสิโนชัดเจนว่าไม่ได้เคลื่อนไหวให้รัฐบาลเลื่อนการโหวตร่างกฎหมายกาสิโน แต่ต้องการให้ถอนให้ยกเลิกร่างกฎหมายนี้ โดยเอาออกไปจากระเบียบวาระการประชุมของสภาไปเลย ไม่ใช่ปล่อยค้างไว้ แค่รอจังหวะค่อยสั่งสสโหวตเห็นชอบ ตอนหนึ่งของการปราศัยบอกว่าการเลื่อนออกไปไม่ใช่การยุติหรือยกเลิกร่างกฎหมายนี้แต่เป็นเพียงการลดกระแสต่อต้านจากประชาชนเท่านั้นนายกรัฐมนตรีกำลังเลื่อนเพื่อหลอกประชาชน นายกบอกให้เลื่อนการเสนอวาระพรบสถานบันเทิงครบวงจรออกไปก่อน ข้อเสนอของประชาชนไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ ข้อเสนอของประชาชน คือเราไม่เอากาสิโนและพนันออนไลน์ ประชาชนไม่ได้ต้องการให้เลื่อน ประชาชนต้องการให้เลิก ย้ำอีกครั้งนะครับ ประชาชนไม่ได้ต้องการให้เลื่อนประชาชนต้องการให้เลิก อย่างไรก็ตาม ดูท่าที อุ๊งอิ๊ง และบริวาร หรือว่าลูกสมุนกิ๊กกิ๊กกิ๊กคงไม่ยกเลิกล่ะครับ ตอนนี้แค่ถอยมาตั้งหลัก รอจังหวะเหมาะๆเท่านั้นเอง เห็นได้จากท่าทีของแพทองธารชินวัตร ที่ตามข่าวปรากฏว่าหลังประชุมครม.เสร็จสิ้น เธอก็เชิญหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล อันประกอบด้วยอนุทินชาญวีรกูล ภูมิใจไทย พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รวมไทยสร้างชาติ วราวุฒิศิลปะอาชา ชาติไทยพัฒนา นฤมลพินโยสินวัฒน์ กล้าธรรม เฉลิมชัยศรีอ่อน ประชาธิปัตย์ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ประชาชาติ ไปนั่งหารือกันที่ห้องรับรองชั้นหนึ่งตึกบัญชาการ มันมีรายงานอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ มีรายงานว่าในวงหารือคุยกันเรื่องนี้ครับ บอกว่ามันเป็นร่างกฎหมายที่เสนอโดยรัฐบาล เพราะผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี แต่จังหวะที่เสนอมันเกิดเหตุแทรกซ้อนสองเรื่องสำคัญ คือแผ่นดินไหว จากรอยเลื่อนสกายประเทศพม่า กระทบมาถึงไทย เมื่อ 28 มีนาคม กับกรณีประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาประกาศเรื่องกำแพงภาษี นำเข้าสินค้าจากไทยจะเก็บภาษีเพิ่มขึ้น ประมาณ 36-37% ในที่หารือนั้นก็บอกสองเรื่องนี้สำคัญมากกระทบกับประชาชนสสในสภาเขาก็อยากจะใช้เวทีสภาอภิปรายเสนอความเห็น แล้วสภาก็จะปิดสมัยประชุมในวันที่ 11 เมษายนนี้แล้ว จึงเหลือเวลาประชุมสภาอีกแค่2 วัน หากรัฐบาลเสนอให้สภาโหวตร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรในวันพุธที่ 9 เมษายนก็จะทำให้รัฐบาลถูกมองว่าไม่ให้ความสำคัญกับปัญหาใหญ่เรื่องแผ่นดินไหวและกำแพงภาษีสหรัฐไม่สนใจเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนไม่สนใจความเป็นความตายความเสี่ยงของประชาชน จะเอาแต่กาสิโน รายงานข่าวจึงบอกว่าในที่ประชุมเนี่ยนั่งปรับทุกข์กันเรื่องนี้เลย บอกเนี่ยตอนนี้กระแสต่อต้านเกิดขึ้นเยอะเลยนะเห็นไหม รวมถึง ความเสี่ยงเกี่ยวกับข้อกฎหมายด้วย ว่าไอ้การเสนอร่างกาสิโนเข้าสภาโดยที่นายกแถลงนโยบายไว้ไม่มีคำว่ากาสิโนเนี่ยมันเสี่ยงไหม รวมถึงองค์กรด้านศาสนาก็ออกมาคัดค้านมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้น ในวงหารือแพทองธารอุ๊งอิ๊ง คุณหนูผู้ทำลายผ้าไทยโดยสิ้นเชิงเนี่ย ยอมรับว่าสาเหตุที่กลุ่มต่างๆของสังคมออกมาคัดค้านต่อต้านพรบสถานบันเทิงครบวงจร อุ๊งอิ๊งบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ารัฐบาลชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนไม่ดีพอ โดยเฉพาะการทำให้ประชาชนเข้าใจว่าการสร้าง Entertainment Complex คือหัวใจสำคัญของร่างกฎหมายนะคะไม่ใช่กาสิโน ค่ะ พร้อมกันนี้ยังมีรายงานด้วยว่า นายกบอกกับวงหารือหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลตอนหนึ่งว่า เบื่อกับข่าวต่างๆที่ออกมา ตื่นมาแล้วต้องมาเจอโน่นเจอนี่ ไม่ไหวทำงานไม่ได้เลย ต้องเลิกกันแล้วล่ะ ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไร ดิฉันพร้อมรับ แต่ไม่อยากให้โยนกันไปโยนกันมาเพราะอยากทำงานแล้วงานมีเยอะพร้อมรับทุกเรื่องอยากตั้งใจทำงานไม่อยากให้มีข่าวอะไรออกมาเพราะมันไม่จบ และเรื่อง Entertainment Complex ยืนยันว่าเราไม่ถอย แต่ตอนนี้บังเอิญมีเรื่องด่วนเข้ามาเช่นเรื่องแผ่นดินไหว ที่เราต้องเยียวยาดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิต รวมถึงการขึ้นภาษีของสหรัฐอเมริกาที่ยังต้องแก้ปัญหา เราเอาเรื่องสำคัญก่อน อยากทำเรื่องนี้ให้แข็งแรง ถ้าเช่นนั้นเอาเรื่องสำคัญก่อนดีกว่านะคะเรื่อง Entertainment Complex อธิบายน้อยไป เราจะได้ใช้เวลา2 เดือนระหว่างปิดสมัยประชุมสภาไปอธิบายทำความเข้าใจกับประชาชนค่ะ ในที่สุดมันก็เลยออกมาเป็นภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ ผ้าไทยผ้าไหมเงาระยับ ยืนอยู่ นี่คือข้อมูลที่กระเซ็นกระสายออกมา เราพูดกันโดยไม่ตอแหลได้ไหมครับคุณอุ๊งอิ๊งครับ เราพูดกันโดยไม่ตอแหลได้ไหมครับหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคครับ พวกคุณควรแสดงจุดยืนให้ชัด ภูมิใจไทย คุณเอายังไงกับเรื่องกาสิโน รวมไทยสร้างชาติ คุณเอายังไงกับเรื่องกาสิโน คุณพี ผู้เป็นเงาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณพี ผู้เป็นความขาวสะอาดในศรัทธาของกองเชียร์ของคุณ คุณเอายังไงครับ กับกาสิโน คุณเฉลิมชัยศรีอ่อน ประชาธิปัตย์ ท่าน มีจุดยืนอย่างไร กับการให้ประเทศไทยมีกาสิโนถูกกฎหมาย อยู่ในอาณาจักรลวงตาที่เรียกว่า Entertainment Complex วราวุธไม่ถาม เพราะวราวุธเป็นเจ้าของวาทกรรมว่า ถ้านายใหญ่รอดนายกรอดเราก็รอด เรียนเชิญเคาน์เตอร์ขี้ข้าค่ะ ไม่ต้องรับบัตรคิวเลยค่ะเชิญนั่งโซฟาหน้าเคาน์เตอร์ขี้ข้าได้เลยค่ะ พรรคประชาชาติเอาไง ในเมื่อคุณเป็นปากเป็นเสียงเป็นตัวแทนของพี่น้องมุสลิม หลักศาสนาเคร่งครัดมากกับเรื่องนี้ และพี่น้องมุสลิมเป็นคนที่ปฏิบัติเคร่งครัด อย่างแท้จริง ทวีสอดส่องบอกเป็นเรื่องกฎหมายไม่ใช่เรื่องศาสนา เอ้า ไล่มันออกไปครับ ทวีสอดส่องไม่มีสำนึกของการเป็นตัวแทนของท่านละ เอามันออกจากการเป็นรัฐมนตรีในโควต้าพรรคประชาชาติ เพราะพรรคประชาชาติแถลงไม่เห็นด้วยครับ แต่ทวีไม่ได้คัดค้านครับ แถมบอกอีกว่าเป็นเรื่องกฎหมายไม่ใช่เรื่องศาสนาด้วย ทวีกับประชาชาติจึงผิดฝาผิดตัวแล้วครับ ประชาชาติจะให้ทวีเสวยสุขจากการสนับสนุนของประชาชนมวลชนของพรรคประชาชาติได้อย่างไร จะให้เขาหน้าด้านหน้าทน นั่งเป็นรัฐมนตรีโดยอาศัยโควต้าของประชาชาติได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่จะต้องเคลื่อนไหวตามมาในภาคประชาชนครับ